เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับมา เป็นไงอัดคลิปปั๊บนี่คือได้สปริงเลยครับซึ่งผมก็ ฟาร์มถังตั้งนานนะเลเวล3เลยเนี่ยเพิ่งจะได้สปริงนะ โอเค ตอนนี้มันก็ มี airdrop ตกพอดีครับซึ่งบอกเลยครับว่า เราจะพลาดไม่ได้นะ ตอนนี้ผมก็มีแค่ปืนลูกโม่เองครับไม่รู้ว่าผมจะแย่งได้เปล่านะ airdrop เนี่ยก็ ลองไปแล้วกันครับน่าจะไหวอยู่ลูกโม่ก็เอานะ มาตอนนี้เราก็เพิ่งเข้ามาเลยครับเซิร์ฟนี้ก็เข้ามาปั๊บไปวิ่งหาฟาร์มเลยนะก็ได้สปริงก็ตอนนี้เลยนะเพิ่งจะได้นะอันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราก็ จะเอาไปเก็บครับคือถ้าผมพาไปนี่ก็ถ้าตายนี่คือจบเลยนะ นี่ ถึงเลยครับบ้านเรา ก็เป็นไงเพิ่งเข้าครับเซิร์ฟนี้เนี่ย โอเคเราก็เก็บของไปเลยครับ นี่สปริง ไปกันเลยแล้วกันครับตอนนี้มันก็เพิ่งตกนะเผื่อว่าผมจะยิงคนแบบมีปืนกลมือแล้วก็จะได้ใช้นะ นี่ ข้างหน้ามีคนฟาร์มครับทุกคนก็ ขอจัดสักหน่อยก่อนจะไปเก็บแอร์ นี่ฟาร์มโย คือถ้ามันมีสปริงนี่เราก็ craft ปืนได้เลยนะ โดน นี่ร่วงไปซะ มาดูกันครับว่ามันจะมีของอะไรบ้างนะ อยากได้สปริงนะเอาจริง โอเค โอ้โหอะไร101นี่ครับไหนที่สุดผมก็ได้สปริงครบพอดีครับ โอ้โห แต่ก็ ยังขาดอะไรอีกนิดนึงครับที่บ้านผมมี100 กว่านะ มาผมว่าเราก็ต้องไปฟาร์มถังอีกนิดนึงครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ได้กระสุนมาเพิ่มเลยนะ เราก็จะรีบไปกันเลยครับตอนนี้มันก็ กี่นาทีแล้ววะที่ airdrop ตกนะน่าจะหลายนาทีเลยครับเดี๋ยวผมจะไม่ทันนะไม่เฮ รีเลือดไปครับ ไหนที่สุดเราก็ได้ใช้ปืนกลมือนะ โอ้โหนึกว่าจะไปเก็บแอร์กับปืนลูกโม่เลยครับทุกคน นี่ไปกันเลยครับ เฮ้ยนั่นไง ตอนนี้ก็มีคนยิงแฮปก็อยู่ข้างหน้าเราเลยนะ นี่ แต่ว่าเราก็จะได้ปืนอีกกระบอกหนึ่งวะเนี่ยก็ถ้าได้นี่คือดีเลยนะ เราก็จะเอาไปเก็บไงทุกคน เอาเป็นปืนสำรองแฮป นี่ร่วงไปซายืนเก็บของ เฮ้ยมีลุก นี่มีลุกครับทุกคน มันเอาว่ะ นี่ร่วงไปเฮ้ย โอ้โห มันมีลุกเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห นี่ได้ปืนกลมือมาเพิ่มเลยครับ ทำไมมันมีลุกเยอะจังวะหรือว่ามันไปซื้อแพ็คพิเศษวะที่มันได้แบบ ที่แบบกดชุบนะทุกคน มาตอนนี้เราก็ได้กลมือมาเพิ่มเลยครับก็เป็น2กระบอกเลยนะ เราก็ จะไปทำแคมป์แล้วก็เก็บปืนนะเผื่อว่าผมตายไงก็จะได้มาเอาใช้นะ นี่ไปเลยครับ นี่เราก็เก็บไปเลย มา หวังว่าผมจะทันนะทุกคนตอนนี้ AirDrop มันก็ตกหลายนาทีเลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีคนไปกดยังนะทุกคน ลองไปดูซะก่อน นี่ พันแผลไปแฮปเลือดไม่เต็ม เฮ้ยโอ้โห เลือดลดอีกละ มาตอนนี้ผมก็เลือดอยู่ที่150นะก็ น่าจะได้อยู่นะทุกคนก็เป็นเซตกระดูกแต่ก็ไม่เต็มนะแล้วก็ต้องหาอีก เฮ้ย โอ้โห รถถังมันยิงขึ้นหอคอยครับน่าจะมีของนะเอ้ยไม่ใช่ของดิมีคน นี่ไง มันตกเลยครับเป็นไงน่าจะโดนรถถังยิงนะ เฮ้ย นี่ โดนรถถังยิงอ่ะโอ้โห ได้อยู่ airdrop ยังอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราก็ จะดูว่ามีกี่คนนะ โอ้โห นี่แฮปเพียบเลย มาดูกันครับว่าผมจะรอดไหมนะ คือชื่ออย่างเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บทีละตัวนะถ้าได้เนี่ย ข้างหน้าก็เหมือนกับจะเห็นคนแวบๆนะนั่นไง ผมก็ จะอ้อมไปหลังนะ น่าจะมีปืนครับ นี่ครับ โอ้โห ร่วงไป ตัวเปล่า แล้วก็ ยิงไปก่อนเลยครับผมว่ามันจะวิ่งมาเก็บของนะ นี่ แล้วก็ได้เซตกระดูกมาเพิ่มเลยครับ มากดใช้เลยนะ นี่ โอ้โห ไปดูแอร์ครับว่ากี่นาทีแล้วนะ จะเปิดได้เลยครับโอ้โห50 วินะ นี่ดีที่เรามาทันครับไม่งั้นคืออดเลยนะ นี่เราก็ อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับเห็นปะ มีคนอยู่2คนครับข้างหน้าเรา ไม่รู้ว่ามีปืนเปล่า นี่ ใช้2กระบอกเลยแล้วกันครับเผื่อว่าผมจะโดนลุม เหลืออีกคนครับตรงนั้นนะ นี่ลูกโม่นะทุกคนโอ้โห ตอนนี้ AirDrop มันก็ น่าจะกดได้แล้วนะ นี่ครับมันเปิดเลยนะเดี๋ยวเราก็ ตั้งไว้นั้นก่อนนะนี่ผมก็จะไป ยิงคนก่อนเมื่อกี้เหมือนกับมีตัวลูกโม่นะ นี่ไปล่ามันก่อนครับ เสียงเท้า โอ้โห เอ้ย มีปืนนี่หว่าเมื่อกี้ก็ เสียงลูกโม่นี่หรือว่าเป็นตัวไหนวะ โอ้โห ฉีดยาไปก่อนนะครับ เฮ้ยเสียงเท้า เฮ้ยโอ้โห นี่ร่วงไป โอ้โห แล้วก็ กำลังฉีดยาเพลินๆครับมีคนมายิง โอ้โห เยอะจริงครับ นี่มีคนวิ่งมาอีกละ แล้วก็ต้องรีบเก็บของก็ไปเลยครับทุกคนเดี๋ยวไม่ทันนะ โอ้โห ของเยอะ นี่ไม่มีปืน เฮ้ย โอ้โหทำไมของน้อยจังวะ โอ้โหโคตรเกลือเลยครับ airdrop เนี่ย โอ้โหเฮ้ย โอ้ย สองคนครับมา โอ้โหตัวนี้ดันมาเลยครับ ร่วงไปหนึ่ง นี่มีลุกโอ้โห ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะรวยปืนเลยครับ นี่ จากที่ผมครับมากระบอกหนึ่งนะเฮ้ยยังเหลือ เฮ้ยทำไมถึงอย่างวะ เฮ้ยร่วงไปซะ โอ้โห เราได้ปืนหลายกระบอกเลยครับทุกคนเฮ้ย รถถังยิง มา ผมว่าผมเก็บของก็ รีบไปดีกว่าครับ อยู่นานไม่ได้นะ airdrop ก็เกลือเนี่ยโอ้โหได้อะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้เนี่ย 2-3 อย่าง โอ้โห เซตกระดูกครับมาเดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บนะ โอเคตอนนี้ก็ ปืนผมว่าผมก็น่าจะเก็บหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ ไปทิ้งปืนก่อนนะครับนี่โอ้โห โดนรถถังยิงกับตาย หลายกระบอกเลยครับทุกคนที่ผมก็ไป หาที่ดีๆแล้วก็โยนทิ้งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเก็บของใหม่นะ ตอนนี้กระเป๋ามันก็เกือบจะเต็มเลยครับ บอกเลยครับว่ามันว่ะ อย่างเยอะเลยครับเมื่อกี้เนี่ยมันมาต่อเนื่องเลย โอเค ตรงนี้ครับเหมาะดีแล้วก็ โยนตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปเก็บของเพิ่มนะ นี่ทิ้งไปเลยครับ มาตอนนี้ก็เลือดเต็มเลยครับทุกคน นี่ตัวเดิมปะ ตัวเดิมเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะวิ่งมาเก็บของนะ โอ้โห บอกเลยครับว่าของนี้ผมก็ ไม่แบ่งให้คนอื่นนะไม่เพราะว่าตอนนี้ผมก็จนไงแล้วก็ มีอะไรนี่คือเก็บให้หมดเลยครับเอาไปดองในบ้านนะ โอ้ เอ้ย ผ้าพันแผลอย่างเยอะ เกือบร้อยเลยครับทุกคน เอาจากไหนวะเนี่ย โอ้ เก็บมาเลยครับ โอ้โห บอดี้ AK ครับ จะเก็บของก็ยากนะมีรถถังเนี่ยมันก็จะยิงเราครับทุกคน โอ้ยเศษกระดูกครับเก็บมาเลย นี่ตอนนี้เราก็ จะได้ครบเซตไง มาไปกันก่อนครับ นี่ครับ ยังมีคนยิงนะ โอ้โห มันเรดบ้านอะ โดนป้อมซองอะ ป่ะ ผมว่าเราก็ต้องไปแจมสักหน่อยเลยครับ บ้านไหนวะ บ้านไหนวะทุกคน บ้านหายนั่นน่ะ จริงด้วยครับ มีคนแอบอยู่นะ แต่เราก็จะค่อยๆย่องไปนี่ไง นี่ ยิงกันแล้ว เฮ้ย โอ้โห ลุกมาสองคนเลยครับ โอ้ย ร่วงคู่ โอ้โห เมื่อกี้เพื่อนมันชุบอยู่นะ แล้วก็ผมไปยิงแฮป แล้วก็ มันกดชุบสองคนเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห มา แล้วก็ ดีที่ผมบ้านใกล้นะ เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยครับทุกคน นี่ ไปกันเลยครับ หวังว่า ไม่มีใครถึงก่อนเรานะ มาดูดิ มันตายเลยครับทุกคน ไปแล้ว เรียบร้อยครับ มันตายสองคนเลย ตอนนี้ก็ ยังไม่มีชื่อพวกเมื่อกี้นะ นี่มีศพหลังหินครับ มันก็ น่าจะคลานมาตรงนี้แน่นอน เฮ้ยโอ้ มาเลยครับ นี่ ดีที่เราได้ปืนโอ้โห เก็บมาเลยครับ นี่ไง <laughs> น่าจะเป็นของพวกเมื่อกี้นะที่ผมยิงได้อะ โอเค มันคลานมาตรงนี้ไง โอ้โหสวยเลยครับ อันนี้มันเป็นเจ้าของบ้านนะที่ยิงกับผมอะ โอ้โห อะไรเกือบ400สวย ไม่น่ามีเลยครับก็ ของที่เหลือก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะเป็นของสองคนเมื่อกี้ครับ โอเคได้หลอดยามา เก็บมาเลยครับ โอ้โห โอ้โห อะไรตอนนี้ผมว่าเป็นพันเลยครับทุกคนได้เพิ่ม900นะ สวยครับ ดูดิโอ้โห1,300อย่างเยอะ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันก่อนครับ เอาอะไรไปเก็บก่อนนะพันกว่าเลยเนี่ย นี่ยิงไปก่อนครับ เผื่อว่ามันจะไปเก็บของเรา ยังเหลือของนะ เฮ้ย มันตามผมมา นี่เรามันมาครับ นี่ร่วงไป แอบตามเรามาครับ นี่ ได้ปืนมาเพิ่มป่ะ กลับบ้านดีกว่าครับตอนนี้คือแบบรวยมากเลยได้เป็นพันอะไรเนี่ย มันอยู่ในบ้านนะครับทุกคน มาละ ตอนนี้มันก็น่าจะรู้ว่าผมแอบอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าเมื่อกี้มันตายเลยไงรอบหนึ่ง นี่ อันนี้ผมก็เก็บของที่เหลือได้มาเรียบร้อยเลยครับดูดิ นี่มีการส่องดู เฮ้ยเอาว่ะ มาเดี๋ยวเราก็ ดันไปหามันเลยครับ นี่ร่วงไปซะ ป่ะก็ เฮ้ย มันมาแล้วเหรอ โอ้โหตั้งป้อม นึกว่าจะออกมายิงกับผม นี่ ป่ะ แล้วก็ได้ของที่เหลือมาเรียบร้อยนะครับกลับบ้านดีกว่านะ บอกเลยครับว่าเติบโตได้ดีเลยครับจากที่ผมครับปืนมากระบอกหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็ได้มาเป็น10เลยครับเต็มกล่องเลยปืนกลมือเนี่ย ป่ะกลับบ้าน โอ้โห ยาเต็มกล่องไม้เลยดูดิ โอ้โห อย่างเยอะ นี่อะไหล่ 1,600 ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ ทำโต๊ะคราฟดีกว่านะบ้านนี้ยังไม่มีเลย นี่ครับมาเลย ของจริงครับยิงคนได้อะไหล่เป็นพันนะ นี่ แวะมาบ้านเราสักหน่อยบ้านหลักเราคือ ไม่มีของอะไรเลยครับ โอ้โหเก็บไปนะ ตอนนี้เราก็มี2บ้านนะทุกคน บ้านนี้เราก็ทำเป็นบ้านแคมป์แล้วกันนะ เก็บไปเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ตกใจหมดเลยครับนึกว่าคนเรดบ้านนะ มันเป็นกำแพงครับโอ้โห ตอนนี้มันก็มีเรือมาพอดีนะเดี๋ยวเราก็ ไปเรือดีกว่าครับก็กำลังเหงาพอดี โคตรไกลเลยครับทุกคนโอ้โหดูดิอยู่บนสุดเลยครับโอ้โหไม่รู้ว่าผมจะทันเปล่า วิ่งไปครับ โคตรไกลเลย โอ้โห หลายชื่อมากเลยครับผมว่าน่าจะเดือดแน่นอนนะ ป่ะว่ายไปครับ ตอนนี้ผมว่าเรือเนี่ยก็น่าจะมีคนเอาได้แล้วนะ เพราะว่ากว่าที่ผมจะวิ่งมาเนี่ยก็หลายนาทีเลยครับ มาเดี๋ยวเราก็ไปยิงคนที่มันเก็บได้แล้วกันครับทุกคน เฮ้ยนั่นไง ข้างหน้าผมมีคนครับมันยังไม่เห็นเรานะ ป่ะ ว่ายไปครับ มันอยู่ไกลอยู่บ้านข้างหน้าครับ เห็นแวบๆน่าจะใช่คน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ใช่เปล่าวะ โอ้โหเกินไป มันแหลกอะ มันแหลกหรือว่าผมแหลกวะเนี่ย โอ้โห เวลยังหนึ่งอยู่เลยรายงานไว้ก่อนนะครับ เกินไปว่ะ มารู้ด้วยนะว่าผมอยู่ในน้ำอ่ะ โอ้มาต้องเทสอีกรอบหนึ่งเลยครับ เราก็ จัดของแล้วก็ไปใหม่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่น่าจะเป็นพวกมันนะ มันวิ่งกัน2คนครับน่าจะกลับบ้านเดี๋ยวเราก็ จะไล่ตามไปเลย โอ้โห แสบดีนักแล้วก็ อยู่ว่ายน้ำอยู่เนียนๆนะยังเห็นผมอะ โอ้โหเข้าบ้านเลยครับ โอ้โห มาผมว่าต้องเรียกละ นี่ เรียกนี่ เฮ้ย มันออกมาเลยครับ โอ้โห ไม่เก็บของหน่อยเหรอเพื่อน นี่มาเลยครับ เฮ้ยโอ้โหมันรู้ครับว่าผมอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยนั่นไงชัดเลย โอ้โห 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 ชัดเลยนี่ดูดิเว้ยยังหนึ่งอยู่เลย เอาว่า แล้วก็เอะใจแต่แรกเลยครับว่ามันรู้ได้ไงว่าผมอยู่ในน้ำนะนี่ ก็ตามนี้ครับก็โดนพี่จีนเล่นงานเลยครับทุกคน ของจริงนะ อ๋อเซ็งเลยครับเจอโปร ก็เล่นมาตั้งนานยังไม่เจอเลยเซิร์ฟนี้เนี่ย ป่ะก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะแล้วก็ พอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ตามนี้เลยครับทุกคนเราก็มาโซโล่เซิร์ฟมาตรฐานนะก็เป็นวันแรกเลยก็ถ้าบ้านเรายังไม่แตกหรือว่ายังมีของใช้เนี่ยแล้วก็ค่อยมาเล่นกันต่อครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปการเล่นแบบนี้หรือว่ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye ครับ